สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาคุยกันนะคะเรื่องของ ฉันจะดึงดูดเนื้อคู่ได้ยังไง ฉันต้องทำยังไงบ้าง ฉันต้องคิดยังไงบ้าง ฉันต้องเชื่อยังไงบ้าง ฉันต้องไปไหว้พระวัดไหนบ้างนะคะ <laughs> โอเค มาดูกันเลยนะคะว่าเราต้องทำยังไง อย่างแรกนะคะ Peace and Calming นะคะ ก็คือสงบสุข เราจะเลือกอะไรนะคะ ทำใจให้สบาย Valor นะคะ น้ำหอม Essential Oil ที่ช่วยเรื่องความกล้าหาญ ต่อมาค่ะ Straight Away นะคะ ช่วยลบพลังลบนะคะ ที่เราคิดลบเกี่ยวกับตัวเอง ฉันมันไม่มีคุณค่า ฉันมันไร้ค่า แฟนเก่าเคยดูถูกฉันว่า บลาบลาบลานะคะ อันนี้ช่วยลบพลังลบได้และ Frankincense นะคะ เชื่อมต่อ3โลกนะคะ เชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์ ขอพรยังไงให้ผู้กลับมานะคะ ขอพรยังไงให้ผู้กลับมารักเราเหมือนเดิม หรือดึงดูดผู้มานะคะ จะได้ชายในฝันที่เราต้องการ โอเค เลือกเลยนะคะ 1 2 3 4 โอเค เมื่อเลือกแล้วนะคะ ออบขอทำนายดังนี้ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1 ออบขอทำนายเลย สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1ก็คือ openness นะคะ ก็คือเปิดใจ สำหรับคนที่อยากดึงดูดคู่เข้ามานะคะ ก็สามารถขอพรได้กับพระจันทร์นะคะ เปิดใจนะคะว่า โอ้ยอย่างฉันไม่มีหรอก ฉันเป็นคนที่ไม่เร่าร้อน ฉันเป็นคนไม่สวยนะคะ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องนั้นนะคะ แค่คุณเปิดใจ เนื้อคู่ของคุณก็จะเข้ามา สิ่งที่จะทำให้คุณดึงดูดคู่รักของคุณได้อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ คุณจะต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ คุณต้องสร้างตัวเองให้ประสบความสำเร็จ มันจะทำให้คุณเนี่ยมี self-esteem นะคะ หรือการเคารพตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ stable นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ รู้สึกดีกับตัวเองนะคะ ความสำเร็จไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องแบบ มีบ้านหลังใหญ่ มีรถคันโตนะคะ แค่คุณทำความสะอาดห้องของคุณให้สะอาด บริหารการเงิน ถึงแม้เราเงินเดือนแค่ 15,000 แต่เราสามารถจัดการกับชีวิตของเราได้ เป็นคนที่ stable นะคะ ไม่ใช่เงินเดือน 50,000 รายจ่าย 200,000 นะคะ รายได้ 200,000 รายจ่าย 2 ล้าน อันนี้เรียกว่าไม่ stable นะคะ เราต้องเป็นคนที่ stable แล้วก็เป็นคนที่วางแผนในการทำงาน ให้เราเนี่ยเอาเวลาที่เราแบบมาถามตัวเองว่าจะมีคนมารักเราไหมเนี่ย มาจัดการวางแผนชีวิตการงานการเงินของเราให้ประสบความสำเร็จ เป็นความสำเร็จเล็กๆนะคะไม่จำเป็นจะต้องแบบประสบความสำเร็จใหญ่โตหรูหราความสวยของเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องสวยที่สุดแค่เราดูดีที่สุดในแบบที่เราเป็นหวีผมให้สะอาดสระผมบ่อยๆอาบน้ำทุกวันนะคะฉีดน้ำหอมบ้างเสื้อผ้ารีดนะคะดูแลตู้เสื้อผ้าของเราเท่านี้นะคะเราก็จะสามารถดึงดูดคู่รักของเรามาได้แล้ว ต่อมาค่ะ สิ่งที่ จะช่วยพฤติกรรมอะไรหรือความเชื่ออะไรหรือ mindset อะไรที่จะดึงดูดคู่รักของเรามาได้นะคะจงเป็นคนที่ทำงานหนักนะคะทำงานเพื่อตัวเองทำงานเพื่อความสำเร็จทำงานเพื่อความสุขมีความสุขกับการทำงานนะคะแล้วเนื้อคู่จะมาปรากฏตรงหน้าเองไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเขามา แล้วพฤติกรรมที่เราควรทำมีอะไรบ้าง โอเค เหนื่อยก็พักนะคะไม่จำเป็นที่เราจะต้องไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่นะคะอย่าไปใส่ความคิดลบนะคะ clear energy ลบเช่นฉันอ้วน ฉันจะ40แล้วยังไม่มีใครมาจีบเลยนะคะให้คุณเนี่ยแบบเอาความคิดต่างๆออกไปนะคะโดยการออกไปแบบ work out ข้างนอกบ้างนะคะเช่นออกไปออกกำลังกายให้เสียเหงื่อบ้างหรือออกไปเดินเล่นตากแดดแบบไม่ออกไปซื้อข้าวข้างนอกบ้างนะคะไม่ใช่ฝากเพื่อนซื้อข้าวทำงานอย่างเดียวบางทีเราก็ต้องแบบเหมือนออกไป แบบชำระล้างความคิดที่ไม่ดีของตัวเองทำเสียเหงื่อบ้างนะคะออกกำลังกายนะคะหรือออกไปตอน เขาเรียกอะไรกลางวันบ้างนะคะ ถึงเราจะทำงานแต่ก็อย่าลืมแบบ ออกกำลังกายหรือใช้ชีวิตประจำวันนะคะไม่ใช่เอาแต่หมกมุ่นทำงานอย่างเดียว นิสัยอะไรหรือพฤติกรรมอะไรเนี่ยจะช่วยที่เราต้องพัฒนาเพื่อที่จะดึงดูดคู่รักของเรามานะคะ ความซื่อสัตย์ <coughs> นิสัยของการเป็นคนที่โปร่งใสเป็นคนที่เชื่อใจได้เป็นคนที่เปิดเผยคือความงามที่แท้จริงของคุณแล้วก็เป็นคนที่มีรอยยิ้มอยู่เสมอถึงเราจะ work hard แต่เราก็ work smart นะคะ <coughs> แล้วก็ถ้าเกิดมีใครบางคนเนี่ยถ้าเกิดคุณเคยผิดหวังหรือความไม่ซื่อสัตย์หรือคุณต้องรู้สึกอับอายก็ขอให้คุณเนี่ยกล้าหาญที่จะยอมรับความจริงว่านี่แหละคือตัวฉันนี่แหละคือชีวิตของฉันนะคะเมื่อคุณกล้าหาญและซื่อสัตย์แล้วคุณก็จะได้รับ คุณก็จะสามารถดึงดูดคู่รักที่น่ารักแล้วก็มีชีวิตที่ดีกับคุณนะคะดีกับคุณรักคุณบทสวดอะไรที่จะทำให้คุณเนี่ยดึงดูด คู่รักของคุณเข้ามานะคะบทสวดนั้นก็คือ ปาฏิหาริย์ปรากฏนะคะนะโม อันนี้ใครอยากเห็นชัดๆนะคะแคปหน้าจอ เห็นชัดไหมคะ เห็นชัดไหม สามารถแคปหน้าจอเอาไปสวดได้เลยนะคะจดแล้วไปสวดได้เลย เห็นไหมคะ นะคะสามารถแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปสวดได้เลยก็จบสำหรับกองที่1นะคะสำหรับใครที่ อยากจะ ขอพรให้ได้ผลนะคะออบแนะนำเซตนี้เลยนะคะ Straight Away Valor นะคะ Peach and Come แล้วก็ขอพรนะคะ4ขวดนี้นะคะจะอยู่ใน1เซตเลยโอเคถ้าเกิดใครสนใจก็ติดตามได้โอเค สำหรับกองที่2นะคะสำหรับกองที่2สำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ Trust นะคะขอให้คุณเนี่ยไม่ว่าคุณจะเคยผ่านอะไรมาเนี่ยขอให้คุณอย่าหยุดที่จะเชื่อว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริงคู่แท้นั้นรอคุณอยู่ โอเค ก็ ขอให้คุณเนี่ยรู้สึกดีกับชีวิตนะคะแล้วก็มั่นใจว่านางฟ้าแห่งการบำบัดเนี่ยจะ ทำให้คุณได้พบรักที่มีความสุขเหมือนปลาโลมา2ตัวนี้นะคะ ก็คือว่า คุณรู้สึกดีแล้วก็เติมเต็มแล้วก็รู้สึกมีความสุข กับจิตวิญญาณภายในของคุณสงบสุขว่า คู่แท้นั้นมีอยู่จริงนะคะแล้วก็เยียวยาความเจ็บปวดในอดีตหรือความรู้สึกลบในอดีตของคุณค่ะก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยได้พบกับคู่แท้ คุณต้องทำอะไรบ้างนะคะก็คือ ขอให้คุณเนี่ย ไม่จมอยู่กับเรื่องเก่าๆเดิมๆนะคะพยายามมองหาลืม เปลี่ยนเรื่องเก่าที่คุณเสียที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะคะ เปลี่ยนให้เป็นความรู้สึกดีเปลี่ยนให้เป็นบทเรียนนะคะแล้วก็คุณไม่ได้เดินทางคนเดียวนะคะบนเส้นทางแห่งความรักคุณยังมีนางฟ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ช่วยคุณให้คุณได้พบกับคู่แท้นะคะแล้วก็ ใช้พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ว่าเอ้ยฉันเป็นอย่างนี้ฉันจะได้พบรักแท้หรอบอกเลยว่า ขอให้คุณนะแบบ มองถึงว่ามันเป็นโอกาสเช่นฉันเคยแต่งงานมาแล้วฉันเคยผิดพลาดในชีวิต ก็ให้คุณเนี่ยใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ว่าถึงเราจะเคยผิดพลาดมาในชีวิตถึงเราอาจจะเคยแบบ ทำอะไรไม่ดีมาก่อนนะคะแต่ว่า อย่างน้อยอ่ะ คนที่เคยทำอะไรไม่ดีมาก่อนอ่ะเขาก็ได้รับบทเรียนแล้วเขาก็ได้เรียนรู้แล้วว่าชีวิตมันเป็นยังไงความผิดพลาดมันเป็นยังไงดีกว่าคนที่สมบูรณ์ทุกอย่างแต่ไม่เคยได้เรียนรู้อะไรเลยอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะแต่ว่าเราเนี่ย เราเนี่ยรักตัวเองเราเคารพในสิ่งที่เราเป็นเราเคารพชีวิตทุกช่วงเวลาที่เราผ่านมาเมื่อเราเริ่มรักและเคารพตัวเองแล้วเนี่ยผู้คนก็จะเคารพเราแล้วเราเปลี่ยนความเลวร้ายในอดีตหรือความรู้สึกไม่ดีในอดีตเช่นเราอาจจะดึงดูดผู้ชายที่ตบตีเรามาในอดีตเราก็เปลี่ยนเป็นว่าเราเรียนรู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะดึงดูดผู้ชายที่ดีเข้ามาบทเรียนจากการที่เราเนี่ยคบคนที่แบบไม่ดีเนี่ย มันทำให้เรารู้ว่า เราต้องการอะไรสำหรับตัวเราและชีวิตของเราขอให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะปลดล็อกตัวเองแล้วก็เยียวยาตัวเองแต่สำหรับใครนะคะที่ รู้สึกว่าเอ้ยชีวิตมันดาวมากๆเลยนะคะก็สามารถทักทายออบเข้ามาหรือว่าติดต่อออบเข้ามาผ่านเบอร์หรือว่าแอดออบขวัญกูรูนะคะหรือ Facebook แอดออบขวัญกูรูหรือว่าติดตามออบได้นะคะก็สามารถปรึกษาโทรปรึกษาเป็นการส่วนตัวหรือพยากรณ์เป็นการส่วนตัวได้นะเพื่อปลดล็อกหรือจะต้องการเยียวยาความเจ็บปวดภายในนะคะออบเป็น NLP Coach เป็นที่ปรึกษานะคะแล้วก็เป็นครูด้านจิตวิญญาณด้วยอันนี้ก็เผื่อว่าเรามีกรรมหรือว่าอะไรเราจะได้เปลี่ยนแปลงกรรมของเรานะคะ พฤติกรรมต่อมาคืออะไร ก็คือว่า ความสัมพันธ์ในอดีตน่ะมันก็ไม่ได้มีแต่เรื่องเลวร้ายอย่างเดียวมันมีสิ่งที่ดีเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นนะคะก็ขอให้เราเนี่ยมองข้ามความสัมพันธ์ในอดีตไปนะคะแล้วก็คิดถึงความสัมพันธ์ในอนาคตที่เราต้องการนะคะ แล้วเราเนี่ยจะต้องคิดหรือทำยังไงหรือเชื่อยังไงหรือเป็นคนแบบไหนนะคะ นิสัยหรือคุณธรรมข้อไหนที่เราควรที่จะตระหนักเพื่อที่จะดึงดูดคู่รักของเราเข้ามาถ้าเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเราก็สามารถพัฒนาให้ตัวเองเป็นได้ก็คือเป็นคนที่มีวินัยนะคะแล้วก็ เป็นคนที่ ผูกมัดตัวเองกับความรับผิดชอบไม่ผัดผ่อนไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะคะถ้าเราคิดว่าเราจะออกกำลังกายเราก็ออกกำลังถ้าสมมติว่าเราจะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่นะคะเพื่อที่เราจะทำให้เราเป็นคนที่มีชีวิตดีขึ้น เราก็ โฟกัสแล้วก็ทำมันอย่างไม่หยุดยั้งแต่ถ้าเราแบบจะสร้างเงินจะดูแลครอบครัวจะมีชีวิตที่ดีก็เริ่มทำมันตั้งแต่วันนี้แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ โดยที่ไม่ได้บังคับตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำด้วยความกลัวแต่ทำเพราะว่า วันหนึ่งมันจะกลายเป็นกิจวัตรของเราเราจะหลงรัก ความมีวินัยไม่ได้หมายความว่าเราต้องบังคับตัวเองนะคะแต่เราทำมันทุกวันไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นสิ่งความคิดเหล่านี้นะคะจะทำให้เราเนี่ยดึงดูดคู่รักของเราเข้ามาและจะทำให้เรารู้สึกดีพอแล้วก็คู่ควรนะคะกับการที่จะมีรักการเป็นที่รักเป็นคนที่มีคุณค่าวินัยเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อที่จะได้ดึงดูดคู่รักของเราเข้ามา แล้วเราจะต้องสวดมนต์บทไหนคะถึงจะดึงดูดคู่รักเข้ามา The Fool เปิดกว้างเพื่อเริ่มต้นนะคะอันนี้คือบทสวด อันนี้สามารถแคปหน้าจอ สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ เอาไปสวดได้นะคะโอเคแล้วก็สำหรับคนที่เลือก กองที่3นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3 Going to forward นะคะก็คือต้องก้าวต่อไปนะคะอันนี้ถือว่าเป็นมันตราในใจคุณเลยนะคะว่าก้าวต่อไปนะคะจงก้าวต่อไปนะคะถึงแม้ว่าเราจะครึ่งหนึ่งของชีวิตที่มันขาดหายไปนะคะก็เราก้าวต่อไปถึงเราอาจจะไม่แบบมีใครสักทีเราก็แบบใช้ชีวิตของที่เรามีอย่างมีความสุข แล้วสิ่งที่เราจะต้องทำหรือจะต้องเป็นนะคะ ก็คือ โอเค ก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะมีอะไรบ้างที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเช่นถ้าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเราก็อาจจะฝึกอาจจะไปเรียนรู้ทักษะการพูดการ present ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่สุขภาพไม่แข็งแรงเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่แข็งแรงให้ใจที่มัน กังวลหรือไม่สบายใจเรื่องคู่รักเนี่ยเอามาโฟกัสเอามาพัฒนาตัวเองเมื่อเราทำตัวเองให้เอาสิ่งนี้มันจะทำให้หัวใจเรามีอิสระเราจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดถ้าสมมติว่าคุณมีเป็นคนที่มีน้ำหนักเกินหรือเราอยากจะเปลี่ยนรูปร่างของเราเนี่ย จากสาวอวบให้เป็นสาว LS นะคะหรือจากสาว LS ให้เป็นสาว Good Healthy นะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เนาะหรือว่าเรารู้สึกว่าเราเรียนหนังสือไม่เก่งเราจะอยากเรียนหนังสือตัวเองให้เก่งเราอาจจะแบบพัฒนาตัวเองหรือเราอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบก่อน1เดือนมีอะไรที่เราโฟกัสทำให้เราเนี่ยรักตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ดีขึ้นอย่างง่ายๆก็เริ่มจากการตัดผม เริ่มจากการเรียนแต่งหน้าก็ได้หรือเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวก็ได้นะคะหรือเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนก็ได้นะคะก็ช่วยให้เราเนี่ย ได้ลองเปลี่ยนเพื่อนกลุ่มใหม่เปลี่ยนร้านตัดผมใหม่อันนี้ก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยแบบ going forward ได้นะคะ แล้วก็มีอะไรที่เราต้องคิดต้องทำต้องเชื่อบ้างนะคะก็คือว่า มันเป็นก้าวแรกที่เราอ่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่เราอ่ะจะได้จัดการเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจแล้วก็การเป็นผู้ให้นะคะแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในช่วงเวลาที่เราโสดในเวลานี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เลวร้ายแต่มันเป็นช่วงเวลาที่เราอ่ะจะได้เยียวยาตัวเองและเป็นตัวของตัวเองที่สุด มีงานอะไรบ้างที่เรายังไม่ได้ทำมีงานอะไรบ้างที่เราแบบ ฝันไว้แล้วเราคบตอนที่เรามีแฟนเราอาจจะไม่ได้ทำเราก็ควรทำมันก่อนที่เราจะมีแฟนนะคะช่วงเวลาโสดเป็นช่วงเวลาที่จิตวิญญาณเป็นของตัวเรามากที่สุด มีร้านกาแฟร้านไหนที่เราอยากไปแล้วแบบถ้าเรามีแฟนแฟนเราอาจจะไม่ให้ไปหรืออาจจะไม่ได้มีโอกาสให้ไปขอให้ใช้ช่วงเวลาที่เราโสดเนี้ยมีความสุขกับช่วงเวลานี้มากที่สุดนะคะ โอเคเราต้องคิด มีอะไรการกระทำอะไรนะคะที่จะดึงดูดคู่รักของเราเข้ามา ความเชื่ออะไร ก็คือรอได้คอยเป็นนะคะเราต้อง รออย่าง virgin นะคะ <laughs> รอด้วยความบริสุทธิ์นะคะไม่จำเป็นต้องรีบร้อนหรือทดลองคบกับใครนะคะอยู่แบบ รอได้เนื้อคู่มีจริงๆแล้วก็อยู่แบบ เหมือนนักบวชอะไม่สนใจอะไรนะคะก็แบบสบายๆเดี๋ยวก็ถึงเวลาก็มาเองเนาะ <laughs> โอเคต่อมาค่ะต้องคิดหรือเชื่ออะไรนะคะถึงจะทำให้ หรือนิสัยอะไรที่เราควรที่จะโดดเด่นในตัวเรานะคะก็คือเป็นคนที่มีความเมตตาแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นช่วงเวลานี้อาจจะไปรับฟังของคนที่เสียใจนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอย่าให้คำพูดของคนอื่นเนี่ยมาทำให้เราต้องเจ็บช้ำนะคะ แล้วก็เข้าอกเข้าใจคนอื่นว่าเขาพูดสิ่งนั้นไปทำไมถ้าเกิดเราไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะให้ความเมตตากับเขาแล้วก็เมตตาต่อตัวเองนะคะว่า นอกจากการเมตตาต่อผู้อื่นแล้วเราก็ต้องเมตตาต่อตัวเองเมื่อเราเริ่มเมตตากับตัวเองเนี่ยเราก็จะสามารถให้อภัยกับความผิดพลาดของตัวเองได้ บทสวดที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยดึงดูดคู่ของเรานะคะก็คือฮกลกซิ่วนะคะกงล้อแห่งลาภก็เมื่อกี้ก็ฟอร์จูนนะ <laughs> อันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะสวด นะคะก็คือมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองมั่งคั่งร่ำรวยสมบูรณ์ทุกประการ เห็นไหม อันนี้ก็สามารถแคปหน้าจอนะคะแล้วก็เอาไปสวดได้เลยโอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ คนที่เลือกกองที่4ค่ะขออภัยด้วย คนที่เลือกกองที่4ก็คือว่า freedom นะคะ นี่คือช่วงเวลาที่เราเนี่ยจะได้มีอิสระโลดแล่นและโบยบินไปเหมือนนกนะคะ แล้วก็ได้อยู่กับกลุ่มเพื่อนของเราด้วยเนาะอาศัยลมใต้ปีกที่เราจะเคียงข้างกันไปนะคะ โอเค กองที่4 freedom แล้วก็ โอเค ให้คิดว่านกตลอดเลยนะ อันนี้ก็นกตลอดนะ <laughs> นกแต่ไม่นกนะ อันนี้ก็คือ ให้คิดว่าทุกสิ่งอ่ะมันจบไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่มันล้มเหลวในอดีตมันจบไปแล้ว เรื่องราวแย่ๆที่เราเคยมีอ่ะมันจบไปแล้ว นะ มันปิดฉากไปแล้วนะคะ แล้วมันก็ไม่ว่ามันจะปิดฉากยังไง มันก็คือได้จบไปแล้วนะคะ อย่าร่ำไรกับความสัมพันธ์เก่านะคะ ต่อมาค่ะ ก็คือ อันนี้เลยให้เราเนี่ยโอ้โหใช้ชีวิตอย่างสุขสบายทำงาน และได้ชื่นชมความสำเร็จด้านอื่น แม้ว่าเราเนี่ยแบบให้มองสถานการณ์เหมือนเราเป็นผู้ใหญ่นะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผลนะคะ แล้วก็ คือเรามีชีวิตด้านอื่นที่ดี ไม่ได้ไม่จำถึงแม้เราจะมีชีวิตเราไม่ได้มีแฟนไม่ได้หมายความว่าเราจะมีชีวิตที่แย่ถูกไหมคะ เราสามารถจะมีความสุขกับชีวิตด้านอื่นได้ เพื่อนรักของเราหน้าที่การงานของเราความสำเร็จของเราการเรียนของเรา มิตรภาพของเราครอบครัวของเราลูกของเรานะคะ เรามีด้านอื่นที่เราแฮปปี้มากๆนะคะ หรือความสำเร็จส่วนตัวหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทำอะไร ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆของคุณเลย ถึงแม้ว่าการความรักของคุณหรือความโสดของคุณเนี่ย มันจะไม่ได้แบบทำให้คุณรู้สึกดี แต่ว่าด้านอื่นเนี่ยขอให้คุณโฟกัสกับด้านอื่นของคุณ ความรู้สึกที่คุณมีต่อตัวเอง พุ่งเป้าไปในการสร้างผลลัพธ์โฟกัสนะคะ ใช้ชีวิตอย่างคนที่รักตัวเองนะคะ อยู่กับเพื่อนๆแล้วแบบ เหมือนไปออกผจญภัยเหมือนผู้หญิงยิงธนูนะคะ ก็คือแบบ อยากทำอะไรทำเลยนะคะ ช่วงนี้ <laughs> ตามสบายเลยสนุกมากๆนะคะ แล้วก็ ความคิดหรือความเชื่ออะไรนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ย นิสัยอะไรที่คุณควรที่จะแบบคิดแล้วก็เป็นในช่วงเวลานี้คือเป็นคนที่ไม่ซับซ้อนนะคะ เป็นคนที่ หัวใจเข้าถึงทุกสิ่ง แล้วก็อยู่กับความจริง แล้วก็มีชีวิตที่เรียบง่าย แล้วก็กระจ่างใสโปร่งใส แล้วก็เปิดเผยนะคะ แล้วก็รักษาความสะอาดของจิตใจ ไม่ให้มัวหมอง ไม่ขุ่นหมอง ไม่ขุ่นมัวนะคะ ไม่ให้ใครมาทำให้เราเนี่ยรู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะได้ลึกซึ้งกับชีวิต แล้วก็เข้าใจผู้อื่น นะคะ แล้วก็เข้าใจชีวิตอย่างจริงแท้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้และใช้ชีวิตอย่างจริงแท้ บทสวดอะไรนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยดึงดูดคู่ชีวิตเข้ามา ผู้โปรดซึ่งสามโลกนะคะ อันนี้ก็สามารถ พอสแล้วก็ แคปหน้าจอแล้วก็เอาไปสวดตามได้นะคะ โอเค นะคะก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามออบนะคะหรืออยากจะคอมเมนต์ถามหรือว่าได้อะไรเนี่ย แล้วก็ทักเข้ามาเลยได้หรือว่าใครอยากจะปรึกษาส่วนตัวอยากจะดูส่วนก็ติดตามออบได้ที่แอดออบขวัญกูรูนะคะแล้วก็หรือติดตามออบไลฟ์สดได้ที่แอดออบขวัญกูรูหรือว่าจะโทรส่วนตัวก็ได้หรือว่าใครที่อยากได้อุปกรณ์หรือ item น้ำหอม essential เทียนหรืออุปกรณ์สำหรับการจัด หรือว่าอยากจะดูเป็นอาชีพเหมือนออบนะคะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ 0641522446 ค่ะวันนี้ออบขวัญกูรูขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนขอสัก20หัวใจนะคะเป็นกำลังใจให้กับ นักพยากรณ์ด้วยขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ